ผู้สนับสนุนของเรารายต่อไปบริษัท MTM Perfume นะครับเป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายแพคเกจจิ้ง กับขวดแก้วใสที่สามารถบรรจุ อะไรก็ได้ที่ท่านต้องการนะครับเป็นขวดแก้วใส นะครับมีฝา กดนะครับเป็นระบบสเปรย์เป็นระบบปั๊มนะครับมีทุกอย่างให้ท่านเลือกมีขวดให้ท่านเลือกแบบสวยงามท่านอยากจะได้แบบไฮโซก็มีท่านอยากจะได้แบบ modern ก็มีท่านอยากจะได้แบบ plain mass mass ก็มีนะครับขึ้นอยู่ที่ท่านต้องการผลิตภัณฑ์ของเราสามารถใส่ได้ ทุกๆอย่างที่ท่านคิด นะครับผมยกตัวอย่าง นะท่านจะใส่น้ำมันหอมระเหยก็ได้กลิ่นหอมๆนะฮะท่านจะใส่อะไรที่มันเป็นหอมๆก็ได้ท่านจะใส่ ยาฉีดยุงก็ได้เห็นไหมของเด็กเห็นไหม จีสเปรย์ออร์แกนิกคุณก็ทำขวดสวยๆคนอื่นก็ขายขวดละ5 บาทคุณก็ใส่มาใส่ขวด MTM จัดให้สวยติดสติ๊กเกอร์ของเราก็มีติดสติ๊กเกอร์ให้ท่านก็ขายขวดละ50สร้างมูลค่าเห็นไหมเพราะอะไรครับการสร้างมูลค่าสินค้า มันสามารถต่อยอดให้ท่านได้นั่นหมายถึงอะไรลูกค้าท่านซื้อไปเสร็จปุ๊บเมื่อใช้ ตัวของตัวสินค้าหมดแล้วลูกค้าก็สามารถเอาไปใช้ในส่วนตัวได้เช่นเอาไปใส่ครีมอาบน้ำก็ได้สวยๆเวลาเขาเดินทางไปต่างจังหวัดเขาก็เอาขวดที่ใส่ตรงนี้มาใส่เห็นไหม เพราะฉะนั้น
อืม
ความแพงตรงนี้มันเลยไม่แพงฮะเพราะลูกค้าเขาคิดได้ว่ากูใช้ที่หมดเดี๋ยวกูจะใส่ตรงเนี้ย เพื่อจะเดินทางไปต่างจังหวัดขวดเล็กกระทัดรัดสวยงามเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับ MTM Perfume นะครับนะช่องทางติดต่อผมบอกท่านแล้วว่ามี ID Line หรือว่าถ้าท่าน นะฮะออฟไลน์ ไม่รู้ว่าจะใส่ขวดยังไงมาที่โชว์รูมเราได้เลยครับเรามีขวดประมาณ500กว่ารายการให้ท่านเลือกใส่เอาตัวสินค้าท่านมาเลยครับมาลองใส่ดูนะแล้วท่านตัดสินใจดูว่าท่านจะซื้อเท่าไหร่ก็เป็นขั้นบันไดครับซื้อ1ขวดก็ขายครับท่านจะทดลองใช้สิ่ง1ขวดก็ขาย5ขวดก็ขาย10ขวดก็ขาย1,000ขวดก็ขาย10,000ขวดก็ขายนะเพราะฉะนั้น MTM มีลูกค้ามากมายทั่วประเทศนะครับก็ฝากนักลงทุนรายย่อยหรือนักลงทุนที่ทำธุรกิจอยู่นะฮะมาเจอโฆษณาของเราแล้วรู้สึกว่าประทับใจ
อืม
ได้ไอเดียว่าที่เพจกวนอูเทรดเดอร์พูดเรียนเชิญครับนะช่องทางออนไลน์มีจัดจำหน่ายทุกช่องทางครับ MTM Review นะครับ Shopee Lazada บ้านแดงบ้านเขียวบ้านส้มบ้านน้ำเงินมีหมดครับผมนะครับเรียนเชิญครับโอเคนะครับผมก็ฝากการโฆษณาทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับตลาดใกล้เปิดและอีก4 นาทีขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ นะ